ยามที่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย บีบบังคับให้ผู้คนต้องตกงาน เชฟสาวฝีมือดีที่เคยโลดแล่นในครัวเมืองใหญ่ เลือกที่สิกลับบ้านเกิด พร้อมหัวใจที่ยังเต็มไปด้วยความฝัน หม้องหั้น เธอได้พบกับหมู่เก่า นักวิทยาศาสตร์ ผู้ที่เติบใหญ่มากับบ่อน้ำและธรรมชาติ จนหมู่คนนั้นได้พาให้เธอไปรู้จักกับ ไข่ผำ กลับมาจากกรุงเทพเป็นยังไงบ้าง
ก็หนักเติบอยู่แหล้วเพื่อน ตกงาน ภัตตาคารเขาไล่พนักงานออก
เออเนาะ เศรษฐกิจช่วงนี้มันก็บ่ค่อยดีนี่ล่ะ ไข่ผำแม่เราก็ขายบ่ออก ทั้งที่มันก็มีประโยชน์บักหลายหนึ่ง อะ แม่เอามาฝาก กินเลยมาม่าน่ะบ่มีประโยชน์ เป็นซุปเปอร์เชฟหยังมาหากินมาม่า
ก็มันถูกเนาะเพื่อน
โอ้ยคงว่าถืออิหยัง นี่ กินไข่ผำนี่แหล่งโปรตีนชั้นดีเลยล่ะ
ไข่ผำ
อืม
ว่าแต่ไสนี่
โอ๊ยมันสิพาไปเบิ่งลกลกสงสัยมันบ่ไข่ผำคือหยัง นี่ล่ะ มันสิเป็นพืชเม็ดน้อยๆอยู่ตามสวนตามหลังบ้านเฮานี่แหละ ในบ่อในน้ำ แต่มันต้องอยู่น้ำสะอาดเด้ ถ้าน้ำบ่สะอาดนี่บ่เกิด อย่าให้เว้าฮอดประโยชน์ ประโยชน์มีมากมายหลายอย่าง มีโปรตีน มีธาตุเหล็ก มีวิตามิน บี สิบสอง แล้วก็ C D E F G H I J K L
ฮะ ขนาดนั้นเลยบ่
ขนาดนั้นเลยล่ะ เป็นทั้งสารต้านอนุมูลอิสระ จนว่านาซาอยากเอาไปเฮ็ดเป็นอาหารอวกาศพุ่นละ นี่ล่ะเฮ้ย พืชไทยบ้าน อีสานบ้านเฮา
ฟังที่เว้ามานี่ โปรตีนมันหลายแม่นบ่
แม่น
เอาไปแปรรูปติล่ะเพื่อน
โอ้ยบ่ได้อีกแล้ววะ
มื้อนี้บ่ได้ มื้ออื่นเอาใหม่เนาะ นี่แหละเนาะ ผลลัพธ์ของความรู้ทางวิทยาศาสตร์กับเชฟ มันก็คืออยู่เดะล่ะ
กูก็ต้องขอบคุณมึงเดะเพื่อน ที่เฮ็ดให้กูรู้จักไข่ผำ
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เนาะเฮามากับน้องไปนะคะเฮาสิมาขายหยังคะน้องไป
วันนี้นะคะ เราเนี่ยนำไข่ผำมาประยุกต์ แปรรูปทำเส้น โอกาสบ่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่อาจสิซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆรอบตัวเรา หากเราเปิดใจ มองด้วยมุมมองใหม่ใหม่ ก็อาจสิเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นนวัตกรรมสังคม ที่ช่วยขับเคลื่อนชีวิตและชุมชนได้อย่างยั่งยืน